สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งก็มาเลาะแถว บ้านนาห่อม ตำบล นาห่อม อำเภอทุ่งศรีอุดมนะคะ จังหวัดอุบล ก็มาพ้อควายอยู่ทุ่งนาค่ะ แต่ว่าหาเจ้าของเพิ่นบ่พ้อทรงงามๆอยู่ค่ะ ผูกไว้อยู่หลายโตอยู่ค่ะ แถวนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด สงสัยมีหลายเจ้าค่ะ ผูกห่างๆกันไป ตัวนี้เพิ่นน่าจะสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนี่แหละค่ะ สูงเติบอยู่ค่ะ เป็นแต่ใจดีอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่มีคนให้ถาม ข้อสามอ่องแบบเห็นชัดเลยค่ะ หนึ่งสองสาม ตาแต้มแก้มจ้ำ หางก็งามเลยค่ะตอนนี้ แต่ว่าหลังเพิ่นแอนไปนิดนึง เบิ่งทรงคือจังควายทองนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็อยู่ใกล้ๆกัน ตัวนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เขาน่ารักน่ารัก เขางุ่มๆจังได้ดอก ตัวนี้ก็งามอยู่ค่ะ หางก็งาม เตี้ยกว่าตัวนั้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เล็บงามกว่าตัวแรกค่ะ เล็บหนางามงาม เล็บหลังก็ใส่ได้เลยค่ะ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นปานใด พวกบ่ฮู้จักกัน แม่นบ่เฮาบ่ฮู้จักกัน เพิ่งเห็นกันเทื่อแรกเนาะ โอเค เราเป็นมิตรกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามอยู่ใต้ต้นพอกคือกัน มีต้นพอกสามต้นค่ะอยู่นี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มาพออีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวที่สาม ตัวนี้น่าจะเป็นควายสาวเด้อค่ะ เบิ่งเขาเบิ่งหยังเพิ่นคือจังบ่ทันน่าจะทันเคยมีลูก โอ้ ขนหลายอยู่ค่ะ ขนหลายอยู่ พร้อมต่อสู้กันเลยได้นี่ เบิ่งทรงเพิ่น แล้วเตรียมลบก่อน เสือกยาวๆค่ะตัวนี้ หน้าตากระตาหักอยู่ค่ะตัวนี้ ทรงงามๆ ตัวนี้มีข้อสองออกนะคะ มองหน้าผากเพิ่นจะมีแบบว่าเป็นขาวๆ ระหว่างคิ้วเพิ่นค่ะ งามอยู่ค่ะตัวนี้ เขาก็งาม หูก็งาม ตัวนี้งามอยู่ค่ะ ตัวนี้คือจะงามกว่าหมู่เลย ทรงงามกว่าสองตัวนั่น แถมยังเป็นเด็กน้อยพร้อม จ้องหน้ากันเลย เสือกยาวๆค่ะ ถ้าแล่นมานี่นี่แล่นหนีบ่ทันแน่นี่ แม่สาวน้อย บ่ทันน่าจะเคยมีลูกเนาะค่ะ หรือว่าน่าจะได้รับผสมแล้ว ควายตัวนี้บ่น่าจะเกินสามปีเด้อค่ะ เดี๋ยวแอบไปเบิ่งข้างหลังเพิ่นก่อนค่ะ อ้อมๆไป มาเบิ่งไกลๆให้งาม เดี๋ยวไปเบิ่งหางมันก่อนค่ะ หางเพิ่นจะประมาณใด เดี๋ยวลองกะความสูงเพิ่นก่อน ตอนนี้ยายผึ้งอยู่เทิงคันแท่นา ความสูงเพิ่นน่าจะร้อยสี่สิบอยู่เด้อค่ะ หน้าคือควายตัวผู้นี่ล่ะค่ะ งามอยู่ เล็บงามแฮงค่ะตัวนี้ เล็บหน้าก็งาม เล็บงามแต่ว่าบ่ถูบ่สู้ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองเล็บงามกว่า แต่ว่าตัวนี้หน้างาม เขาก็งาม ขาหน้าใหญ่ค่ะตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งหางเพิ่น เพิ่นหมุนหนีเลยยามย่าง เห็นหางแล้วค่ะ กกหางใหญ่อยู่แต่ว่าหางสั้นไปนิดนึง ปลายหางหรือว่ายังเป็นเด็กน้อยหางบ่ทันยาวบ่ แข้งขาดี อนาคตสิสูงใหญ่กว่านี้อยู่เบิ่งทรง ไม่แอบถ่ายควายเขาค่ะ ขับรถผ่านเห็นอยู่ข้างทาง แม่สาวน้อย หนาควายผูอีหลี อย่าย่างมานะ คุยกันให้รู้เรื่องก่อน ฮึมเล็บงามอยู่ค่ะ แข้งขาใหญ่ขนาด สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ